ไปเดี๋ยวเราไปดูไปดูเปิดไพ่กันนะครับ
ค่ะ
วันนี้ก็ขออัญเชิญไพ่โหราศาสตร์นะครับมาดูดวงให้กับเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวขอเริ่มจากคนวันอาทิตย์นะครับ
ค่ะ
อ่านะครับ
ค่ะ
นะคนวันอาทิตย์เตรียมตัวนะครับรับคำพยากรณ์
อ่ะ อ่าเทศกาลกินเจนะคะอาจารย์
ผมก็อาทิตย์นะครับผมก็เป็นคนวันอาทิตย์นะครับก็
อันนี้ยังพอมีอยู่
ผมยังย้ำนะครับและก็ยังมั่นใจว่าอาทิตย์นะครับดีขึ้นครับดีขึ้นครับอาจแต่ระหว่างทางอาจจะมีแวะมีหลบมีเลี้ยวบ้างแต่ดีขึ้นครับโอเคเราไปดูคนวันอาทิตย์นะครับคนวันอาทิตย์ครับคำพยากรณ์นี้ครอบคลุมหนึ่งสัปดาห์นะครับดาวพุธเลขสี่เข้าสู่ตำแหน่งราศีตุลราศีตุลนั้นนะครับเป็นตำแหน่งการงานและก็เป็นตำแหน่งสหัชชะการเงินของคนวันอาทิตย์นะครับคนวันอาทิตย์ดวงการงานและการเงินจะค่อยๆดีขึ้นนะครับเป็นลำดับความลำบากความเหนื่อยยากของคุณนั้นจะเบาบางลงไปดูไพ่ใบที่หนึ่งนะครับใบที่หนึ่งตำแหน่งตนุคนวันอาทิตย์ครับตนุคือตัวเราเปิดได้ไพ่ใบไหนทายใบนั้นครับต่อไปนี้คือคำพยากรณ์ครอบคลุมหนึ่งสัปดาห์สำหรับคนวันอาทิตย์ครับไพ่ใบที่หนึ่งนะครับเปิดได้ดาวอาทิตย์ดาวพฤหัสดาวเกตนะครับเอาละครับผมจะบอกคำว่าพระอาทิตย์พฤหัสให้นะครับอาทิตย์พฤหัสหมายถึงว่าเจอโอกาสดีเจอคนดีเจอนายดีเจอเรื่องดีมีข่าวดี
ค่ะ
คุณจำผมไว้เลยนะเลขหนึ่งเลขห้านี่แปลว่า เจอโอกาสดีเจอคนดีเจอเพื่อนดีเจอนายดีเจอข่าวดีนะครับและแค่นั้นพอไหมไม่พอเลขเก้าตัวหลังยังหมายถึงว่าเจอแล้วยังดีมากกว่าที่คิดไว้ นะครับดีกว่าที่คิดไว้มากกว่าที่คิดไว้ง่ายกว่าที่คิดไว้เร็วกว่าที่รอ
ค่ะ
โอเคนะครับไพ่ใบที่หนึ่งหนึ่งห้าเก้าถือว่าเปิดไพ่ใบนี้ได้ดีนะผมก็ชอบสัปดาห์นี้ผมมีกำลังใจหลายอย่างที่ผมจะลงมือทำด้วยนะครับ
ค่ะ อือฮึ
ไปดูไพ่ใบที่สองตำแหน่งการเงินนะกระดุมพระครับกระดุมพระเปิดได้ดาวอาทิตย์ดาวอังคารดาวพฤหัสหนึ่งสามห้านะครับหนึ่งสามห้าแปลว่าอะไรครับหนึ่งสามห้าแปลว่าการเงินที่มีอุปสรรคและอย่าไว้ใจใครเรื่องการเงินคนมาที่สัปดาห์นี้นะครับอย่าไว้ใจใครเรื่องการเงินระวังคนหักหลังเรื่องการเงินระวังเงินหายนะครับถ้าใครสัญญิงสัญญาอะไรกับคุณไว้เรื่องการเงินถ้าเป็นไปได้ให้มีมัดจำถ้าเป็นไปได้ให้มีหลักฐานหนึ่งสามห้านะครับและที่สำคัญนะครับอย่าทำคุณกับใครเรื่องการเงินทำคุณกับใครเรื่องการเงินไม่ขึ้นครับทำคุณกับใครเหมือนไฟตกน้ำครับถ้าใครเดือดร้อนมาขอความช่วยเหลือคุณคุณจะช่วยห้าร้อยพันก็ช่วยให้จบอย่าไปให้หยิบยืมถ้าหยิบยืมแล้วจะโกรธกันครับเรื่องการเงินนะครับเลขการเงินแบบหนึ่งสามห้าเป็นการเงินแบบดาวบาปพระเคราะห์เพราะฉะนั้นคนวันอาทิตย์นะครับรายจ่ายยังประดังประเดอยู่นะครับเพราะฉะนั้นนะครับคนวันอาทิตย์ยังต้องรอบคอบและระมัดระวังเรื่องการเงินต่อไปครับเรื่องข่าวดีเรื่องการเงินเริ่มมีไหมเริ่มมีครับแต่รายจ่ายและปัญหาเดิมก็ยังอยู่ครับดีขึ้นแปลว่าดีขึ้นครับโอเคนะครับไปดูตำแหน่งใบที่เจ็ดตำแหน่งความรักนะครับความรักของคนวันอาทิตย์นะครับเป็นอาทิตย์จันทร์พุธครับความรักของคนวันอาทิตย์นะครับเขาบอกว่าถ้าเป็นคนโสดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพศตรงข้ามคนที่คุณคบอยู่นะครับเขาจะทำเขาจะทำให้คุณมีความสุขเขาจะเอาของดีๆมาให้คุณหรือเขาจะทำอะไรบางอย่างที่คุณอยากให้เป็นนะครับส่วนความรักของคนที่มีคู่แล้วนะครับความขัดแย้งความทะเลาะเบาะแว้งความไม่เข้าใจกันจะกลับมาประสานมาเข้าใจกันครับ เรื่องเก่าเรื่องอดีตจะมีการยกโทษให้อภัยกันครับผมว่าความรักของคนวันอาทิตย์ดีนะครับดีนะครับไปดูไพ่ใบที่สิบตำแหน่งการงานนะครับกัมมะนะครับตำแหน่งกัมมะเปิดได้ดาวอังคารดาวเกตนะครับดาวเลขสามเลขเก้านะครับนี่เลยเลขเก้ามาแล้วเห็นไหมครับ
ค่ะ
เลขสามเลขเก้าถ้าเราแปลตามตัวเลยนะแปลว่าความเครียดคนวันอาทิตย์ช่วงนี้เขามีความเครียดจริงๆอาทิตย์เครียดตลอดเพราะว่าเขาเป็นคนที่คิดไม่ได้คิดแค่วันนี้เขาคิดเดือนนี้เดือนหน้าสามเดือนข้างหน้าหกเดือนข้างหน้าปีหน้านะครับคนอาทิตย์ตอนนี้เขากลัวว่าของของที่ขายอยู่เนี่ยมันจะไปได้ไหมมันจะขายได้ดีไหมมันจะมีเงินมาเลี้ยงครอบครัวไหมงานที่ทำอยู่ตอนนี้มันจะไปรอดไหมมันจะตกงานไหมมันจะมีปัญหาไหมคนวันอาทิตย์ตอนนี้มีความเครียดเรื่องการงานนะครับมีความเครียดเรื่องการงานและระวังเจ็บป่วยจากการทำงานด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เลขสามเก้านะครับไปดูไพ่ใบที่สิบเอ็ดตำแหน่งลาภะโชคลาภนะครับโชคลาภของคนวันอาทิตย์เปิดได้ดาวเกตเลขเก้าเลขเก้าอีกแล้วเห็นไหมฮะเปิดได้เก้าศูนย์ครับคนวันอาทิตย์นะครับสัปดาห์นี้คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองปกปักรักษายามตกยามเข้าสู่ขั้นวิกฤตคุณจะผ่านพ้นไปได้ครับคุณจะมีเรื่องดีๆเข้ามาแบบเหนือความคาดหมายในวันที่คุณท้อแท้ในวันที่คุณกำลังเจอปัญหาดาวเกตเลขเก้ายังหมายถึงโชคลาภคนวันอาทิตย์ถ้าชอบเล่นเบอร์รายวันเสี่ยงโชคซื้อลาภก็ดีด้วยครับแม่ดาผมขอยืมคำหลวงปู่ชอบมาสักคำนะครับหลวงปู่ชอบนี่ไม่รู้ใครไปเอาคำพูดของแกมาพิมพ์ไว้ในของท่านนะครับมาพิมพ์ไว้ใน
ค่ะ
TikTok หลวงปู่ชอบได้กล่าวว่า อยากจะรู้ว่าใครมีบุญบารมี ก็ให้สังเกตว่าเมื่อคนคนนั้นถึงยามคับขันยามตกต่ำก็จะมีสิ่งดีๆเข้ามาให้ผ่านพ้นไปได้ คนวันอาทิตย์มีสิ่งนั้นครับ คนวันจันทร์นะครับสัปดาห์นี้เริ่มต้นสัปดาห์ไม่ค่อยจะดีแต่พอกระเถิบกระเถิบไปกลางสัปดาห์ดีนะครับเอาล่ะคนวันจันทร์ไปดูไพ่ใบที่หนึ่งตำแหน่งตนุนะครับคนวันจันทร์ไพ่ใบที่หนึ่งเปิดได้ดาวพุธดาวพฤหัสนะครับเลขสี่เลขห้านะครับจริงๆมันเป็นเลขแปลว่าอุปถัมภ์ค้ำชูความช่วยเหลือนะครับแต่ผมชอบคำที่พระอาจารย์สุชาติพูดอยู่คำหนึ่งบ้านเลขที่บริษัทพี่เปรมในเลขที่สี่ห้าพระอาจารย์เรียกเลขสี่ห้านั้นว่าเทวีเขาเรียกว่าเทวีใช่ผมชอบคำนี้ตั้งแต่นั้นมาผมเลยเวลามองสี่ห้าผมชอบนึกถึงคำพระอาจารย์สุชาติท่านเรียกว่าเทวีนะครับ
ว่าไงคะเทวีค่ะ ค่ะ
ซึ่งจริงๆถ้าถ้าผมแปลโหราศาสตร์ก่อนนะสี่ห้าหมายถึงความอุปถัมภ์ค้ำชูความช่วยเหลือความฟื้นตัวพอแปลว่าเทวีมันก็เลยแปลว่าความสมบูรณ์นะครับคนวันจันทร์สัปดาห์นี้นะครับสิ่งต่างๆที่คุณประสบพบเจอพบเจออยู่นะครับเหมือนทำอะไรไม่เสร็จทำอะไรไม่สุดมันจะเสร็จมันจะสุดทำอะไรติดขัดทำอะไรไม่ราบรื่นมันจะผ่านไปได้นะครับคำว่าช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำชูอาจจะเป็นมนุษย์หรือเทวดาก็ได้นะครับนี่แหละผมชอบไพ่ใบนี้มากนะครับคนวันจันทร์แต่คนวันจันทร์อย่าลืมนะครับว่าไพ่ใบนี้มันมีอยู่สองเลขคือเลขสี่และเลขห้าเลขสี่คืออะไรครับเลขสี่คือสติปัญญาเลขห้าคือความรอบคอบ คนวันจันทร์มักขาดเลขสี่กับเลขห้าเลขสี่คือการคิดใคร่ครวญเลขห้าคือความรอบคอบคุณจำไว้นะคนวันจันทร์คิดใคร่ครวญและรอบคอบนะครับโอเคไปดูไพ่ใบที่สองตำแหน่งกระดุมพระการเงินครับตำแหน่งการเงินเปิดได้ดาวอาทิตย์ดาวเสาร์นะครับเลขหนึ่งกับเลขเจ็ดนะครับเลขหนึ่งเลขเจ็ดเป็นทั้งดีทั้งเสียทายดีก่อน อาทิตย์ธาตุไฟเสาร์ธาตุไฟเป็นดาวคู่ธาตุการเงินคุณไม่แย่ไปกว่านี้หรอก คุณจะเจอปัญหาอะไรก็ตามเรื่องการเงินคุณจะผ่านไปได้นะครับไม่ว่าคุณจะนัดหมายจะจ่ายค่ารถค่าบ้านค่าอะไรต่างๆนะครับการเงินสัปดาห์นี้เป็นการเงินแบบธาตุไฟไม่แย่หรอกแต่ร้อนร้อนคือมาเร็วและก็ไปเร็วการเงินร้อนมากครับคนมันคนวันจันทร์นะครับมีการร้อนเงินแต่หาได้แต่มันร้อนเงินชีวิตของคนวันจันทร์จึงแขวนไว้กับเรื่องของการเงินนะครับถ้าคุณหยุดถ้าคุณป่วยถ้าคุณลาการเงินจะคุณมีปัญหาทันทีคนวันจันทร์นะครับอย่าสร้างเงื่อนไขเรื่องการเงินเพิ่มเช่นอย่าสร้างหนี้เพิ่มนะครับไม่ได้นั่งขายของวันนี้ผมเดินไปตลาดนัดผมเจอคนหนึ่งวันจันทร์อยู่ในตลาด
ค่ะ
ผมมานั่งนึกว่าคนวันจันทร์ที่ไม่เหลือเงินเพราะอะไรคุณรู้ไหม
เป็นไงคะ
นั่งขายของพออ่า คนมาขายผ้านวมเดินผ่านซื้อผ้านวมผ่อนละห้าสิบบาท นะครับสักพักหนึ่งพอวันใกล้เบอร์ออกลอตเตอรี่เดินผ่านซื้อลอตเตอรี่ห้าใบค่อยจ่ายสิ้นเดือนอะไรประมาณนี้ครับคือคุณจ่ายไปเรื่อยในขณะที่เงินหน้าตักคุณคุณก็จ่ายไปเรื่อยนะครับนี่คือคนวันจันทร์ต่อไปนี้คนวันจันทร์จำอาจารย์เบิร์ตไปนะครับต่อไปนี้ให้มีสตินะครับเรื่องการเงินจำไว้นะครับให้มีสติเรื่องการเงินนะครับอ่ะนะครับการเงินเป็นธาตุไฟไม่ต้องกลัวแล้วครับร้อน แต่ผ่านไปได้ครับ ไปดูตำแหน่งความรักนะครับไพ่ใบที่เจ็ดนะครับความรักเปิดได้อาทิตย์จันทร์ราหูนะครับอาทิตย์จันทร์ราหูเป็นความรักแบบระแวงความรักแบบน้อยใจความรักแบบ เหมือนรักสามเศร้าหรือระแวงหรือน้อยใจหรือความรักที่โดนโดนกระทำนะครับเป็นความรักแบบนี้นะครับก็คนวันจันทร์นะครับก็ผมจะบอกว่าความรักไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิตนะครับถ้าเราจะต้องอยู่ด้วยกันบางครั้งมันไม่ใช่เป็นความรักทั้งหมดแต่อาจจะเป็นเหมือนเพื่อนก็ได้อยู่กันเพราะว่าเรามีลูกที่ต้องเลี้ยงก็ได้อยู่กันเพราะว่าเรามีบ้านที่ต้องผ่อนร่วมกันก็ได้นะครับไอ้รักกันมันรักอยู่แล้วแหละแต่จะเหมือนวันแรกไหมอย่าไปคิดอย่าไปคิดว่าทำไม่เหมือนไม่เหมือนวันนั้นทำไม่เหมือนวันนี้นะครับมีเรื่องหลายอย่างที่เราต้องทำครับมันไหว้พระสวดมนต์ภาวนาชวนสามีไปทำบุญไหว้พระบ้างเผื่อมันจะได้สติขึ้น ไปดูไพ่ใบที่สิบตำแหน่งกรรมะการงานนะครับตำแหน่งการงานเปิดได้ดาวเกตเลขเก้าคุณสังเกตไหมผมเปิดได้เลขเก้าเกือบทุกวันเลยนะครับเพราะว่าผมกำลังให้คุณหาแบงค์ร้อยที่มีเลขเก้าไงครับ
ค่ะ
หาแบงค์ร้อยที่ลงท้ายด้วยเลขเก้าอย่าลืมนะครับดาวเกตเลขเก้าอยู่ตำแหน่งการงานคนวันจันทร์ใครขายของออนไลน์ใครขายเครื่องใช้ไฟฟ้าใครทำเกี่ยวกับเครื่องวัตถุมงคลของขลังนะครับหรือใครทำงานเกี่ยวกับชาวต่างประเทศชาวต่างชาติเป็นไกด์ก็ตามนะครับเขาบอกจะมีข่าวดีนะครับคนวันจันทร์นะครับดาวเกตเลขเก้ายังหมายถึงความโชคดีนะครับมีเขาเรียกว่าได้ออเดอร์แบบฟลุกๆมีลูกค้ามาซื้อของแบบฟลุกๆขายของได้กำไรแบบฟลุกๆนะครับอย่างนี้เป็นต้นเลขเก้าจึงดีครับ ไปดูไพ่ใบที่สิบเอ็ดตำแหน่งลาภะโชคลาภนะครับโชคลาภของคนวันจันทร์นะครับเปิดได้ดาวพฤหัสดาวศุกร์นะครับดาวพฤหัสดาวศุกร์เป็นดาวที่ดีมากเมื่อกี้สี่ ห้าว่าดีแล้วห้า หกดีกว่าสี่ ห้าครับ
ค่ะ
ห้าคือความมั่นคงหกคือการเงินจะมีโชคลาภเสี่ยงดวงซื้อลาภรายวันจะมีโชคเกือบทุกวันนะครับคนวันจันทร์ที่สำคัญครับคุณจะมีข่าวดีเรื่องการเงิน เข้ามาด้วยนะครับคนวันจันทร์ครับ ไปคนวันอังคารนะคนวันอังคารเข้าสู่ประจำการครับผมสวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งอย่างเป็นทางการนะครับอังคารครับ คุณโดนดาวสองดวงเข้ากระทำจริงๆครับสัปดาห์นี้ดาวแรกคือดาวพุธเข้าสู่วินาศนะครับแล้วก็ดาวเกตเลขเก้าเข้าทับในตำแหน่งลัคนาถือว่าดาวสองดวงนี้ให้โทษนะครับคนวันอังคารเอาไปดูไพ่ใบที่หนึ่งแต่ไม่ต้องกลัวครับไม่ต้องกลัวนะครับไพ่ใบที่หนึ่งไปได้ดาวศุกร์ดาวเกต เลขหกเลขเก้านะครับคนวันอังคารครับเลขหกคือโภคทรัพย์ เลขเก้าคือความกังวลความผันผวน คนวันศุกร์ครับไอ้คนวันอังคารครับการเงินของคุณนั้นคุณทั้งกังวลและก็ผันผวนเอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับไม่ได้บางวันก็หาได้บางวันก็หาไม่ได้แต่สิ่งที่เอาแน่เอานอนกับคนวันอังคารได้เลยคือรายจ่ายครับการเงินคุณต้องระวังให้มากนะครับคนวันอังคารเนี่ยเข้าข่ายประมาทเรื่องการเงินนะผมจะพูดตรงๆคนวันอังคารมักประมาทเรื่องการเงินคิดว่ามันจะหาได้จึงไม่มีการเตรียมพร้อมแต่พอมันหาไม่ได้คุณจะช็อตทันทีนะครับการเงินจะเป็นอย่างนี้คนวันอังคารเป็นคนใจดีนะเป็นคนใจดีเป็นคนหน้าใหญ่บางครั้งช่วยคนอื่นเขาคิดว่าเดี๋ยวเราหาได้ปรากฏว่าหาไม่ได้พอตามไปขอความช่วยเหลือเขาคืนเขาไม่ให้ความช่วยเหลือมันทำคุณกับคนไม่ขึ้น
ค่ะ
ไปดูไพ่ใบที่สองตำแหน่งการเงินตำแหน่งการเงินเปิดได้ดาวพุธดาวเกตนะครับดาวพุธดาวเกตคือความดิ้นรนนะครับคนวันอังคารนะครับตอนนี้ทุกทางที่มันได้เงินเขาทำหมดนะครับไม่ได้บางครั้งเขายอมเสียฟอร์มบางครั้งเขายอม ยอมบากหน้าดีกว่าใช้คำว่าบากหน้าคนวันอังคารยอมบากหน้ายอมเสียฟอร์มยอมเสียเกียรติอย่าเรียกว่าเสียเกียรติเลยยอมเสียฟอร์มยอมลดทิฐิเพื่อจะเอาตัวรอดเรื่องการเงิน บางครั้งคนวันอังคารไม่ได้เขาไม่เคยผัดผ่อนเรื่องเงินใครเลยนะแต่บางครั้งนี้ต้องบอกตรงว่า ต้องขอผัดผ่อนยอมเสียเครดิตอะเอาอย่างนี้ดีกว่าบางครั้งไม่ไม่แทบไม่เคยยืมยืมเอ่ยปากยืมตังใครคราวนี้เอ่ยปากยืมอย่างนี้เป็นต้นสี่เก้าคือยอมทำทุกอย่างเรื่องการเงินยอมเสียเสียฟอร์มยอมเสียทิฐิยอมบากหน้าไปเรื่องการเงินนี่คือคนวันอังคารที่คุณจะต้องเจอและต้องทำสี่เก้ายังแปลว่าการเงินที่เก็บไม่อยู่เลยนะครับเพราะสี่เป็นธาตุน้ำเก้าคือความไม่แน่นอนการเงินของคนวันอังคารสัปดาห์นี้เก็บเงินไม่อยู่เลยครับแล้วคาดการณ์เรื่องการเงินยากมากครับ โอเคนะครับไปดูไพ่ใบที่เจ็ดตำแหน่งความรักกับปัตตานีนะครับ
ค่ะ
ความรักของคนวันอังคารเปิดได้ดาวอาทิตย์ดาวจันทร์ดาวพฤหัสนะครับเป็นดาวจันทร์ครุสุริยานะครับคนวันอังคารนะครับ ความรักแบบจันทร์ครุสุริยาเป็นความรักแบบมีสติเป็นความรักไม่มีผู้ใหญ่นะครับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างคนวันอังคารนะครับเขาทำใจได้เขาเริ่มมีสตินะครับแล้วเขาเริ่มมีเหตุผลมากขึ้นความรักของคนวันอังคารสัปดาห์นี้เป็นความรักแบบผู้ใหญ่เป็นความรักแบบมีเหตุผลและเกื้อกูลกันดีมากครับถ้าคนโสดนะครับผู้ใหญ่ของคนที่คุณคบหาอยู่เขาจะเปิดโอกาสดีๆให้คุณผมแปลอย่างนั้นเลยแล้วกันนะครับจะมีโอกาสดีๆเรื่องความรักครับถ้าเป็นคนโสดนะครับไปดูไพ่ใบที่สิบตำแหน่งกัมมะหรือการงานนะครับตำแหน่งกัมมะหรือการงานเปิดได้ดาวอาทิตย์ดาวมฤตยูเลขหนึ่งเลขศูนย์ครับคนวันอังคารเขามีความร้อนอกร้อนใจเรื่องการงานนะครับตอนนี้ร้อนอกร้อนใจว่า จะหาเงินจะขายของได้ไหม งานที่ติดต่ออยู่จะได้ไหมนะครับงานที่ทำอยู่เนี่ยมันจะดีขึ้นไหมอย่างนี้เป็นต้นนะครับที่สำคัญเลขหนึ่งเลขศูนย์คนวันอังคารระวังเป็นไข้ จากการทำงานนะครับสัปดาห์นี้นะครับทำงานนะครับอย่าตากแดดอย่าตากฝนเข้าใจนะครับว่าตอนนี้การเงินการงานมันเครียดแต่ระวังสุขภาพด้วยนะครับหนึ่งศูนย์คือสุขภาพเรื่องการงานการงานสัปดาห์นี้ไม่ค่อยจะดีเครียดและกังวลครับ ไปดูไพ่ใบที่สิบเอ็ดตำแหน่งลาภะโชคลาภนะครับโชคลาภเปิดได้ดาวอังคารราหูอังคารราหูคือคู่การพนันไพ่ใบนี้ถือว่าเสี่ยงโชคได้ไม่ได้แต่จะต้องเสี่ยงโชคแบบตีหัวเข้าบ้านถ้าคุณถูกนิเคอีคุณจะต้องไปเล่นหังเสงถ้าคุณถูกหังเสงคุณจะต้องไปเล่นฮานอยสัญญากับตัวเองนะสามแปดเสี่ยงโชคได้ครับสามแปดยังหมายถึงเลขไฟไหม้คนวันอังคารมีเรื่องร้อนอกร้อนใจไฟไหม้ในใจคุณนั้นแหละครับ
ค่ะ
ไปคนวันพุธครับตนุกดุมพะสหัชชะพันธุปุตตะอลิปัตตนิมรณะสุภะกัมมะลาภะวินาศไปดูคนวันพุธครับผมหวังว่าชีวิตคุณจะดีขึ้นครับไปดูไพ่ที่หนึ่งตำแหน่งตนุครับ ตำแหน่งตนุเปิดได้ดาวอาทิตย์ดาวจันทร์ดาวอังคารหนึ่ง สอง สามครับคนวันพุธนะครับหนึ่ง สอง สามเป็นไพ่ดีไหมเป็นไพ่ทั้งดีและก็ทั้งเสียผมจะบอกคนวันพุธว่าทำอะไรก็ตามนะครับได้ได้น้อยดีกว่าเสียคุณจำคำผมไว้นะได้น้อยดีกว่าเสียและอย่าจำปรากฏการณ์นี้ไว้นะอย่าฝากเนื้อไว้กับเสืออย่าฝากอ้อยไว้กับช้าง นะครับถ้าคุณเปิดกิจการอย่าปล่อยลูกน้องให้อยู่ที่เก๊ะตัง ผมบอกคุณได้แค่นี้นะครับถ้าคุณทำอะไรก็ตามเป็นนายหน้าเป็นอะไรก็ตามนะครับระวังหุ้นส่วนของคุณจะหักหลัง ไพ่หนึ่ง สอง สามนะครับ ระวังให้ดีนะครับคนวันพุธนะครับถ้าอายุน้อยระวังความรักแบบระแวงระวังความรักแบบรักสามเศร้าหึงหวงนะครับเป็นไพ่รายสัปดาห์นะครับไม่ใช่ทั้งชีวิตนะครับหนึ่ง สอง สามยังหมายถึงเรื่องจุกจิกกวนใจนะครับคนอายุน้อยลูกหลานบริวารในบ้านสร้างเรื่องจุกจิกจุกจิกกวนใจให้คุณนะครับ
ค่ะ
ไปดูไพ่ใบที่สองตำแหน่งกระดุมพระการเงินครับการเงินเปิดได้ดาวพุธดาวเสาร์ครับดาวพุธดาวเสาร์แปลว่าอะไรครับดาวพุธ เป็นธาตุน้ำการเงินดาวเสาร์เป็นธาตุไฟการเงินพุธกับเสาร์ก็แปลว่าน้ำกับไฟการเงินของคุณนะครับเหมือนน้ำแล้วก็มีไฟเหมือนน้ำแล้วก็มีไฟไปก็ไปไม่สุดน้ำก็ไปดับไฟพอมีน้ำจะเย็นก็เย็นไม่สุดไฟก็มาการเงินของคนวันพุธสัปดาห์นี้จึงเป็นไปแบบเดินหน้าติดกึกเดินลึกติดกักนะครับ ค้าขายก็ จะขายดี จนได้เงินเยอะก็ไม่ใช่แต่จะหยุดขายก็ไม่ได้เหมือนกัน นะครับการเงินของคนวันพุธจึงเป็นการเงินแบบประคับประคองคุณจำไว้นะเป็นการเงินแบบประคับประคอง นายอาจารย์เบิร์ดบอกดีขึ้นดาวพุธอยู่ตรงนี้หนึ่งเดือนเดี๋ยวมันค่อยๆดีขึ้นเอาว่าไม่แย่ลงก็แล้วกันนะครับไปดูไพ่ใบที่เจ็ดตำแหน่งความรักนะครับคนเกิดวันพุธความรักเป็นดาวจันทร์ดาวเสาร์นะครับสอง เจ็ดความรักแบบสอง เจ็ดเป็นความรักแบบไม่ค่อยสมหวังเป็นความรักแบบความทุกข์เป็นความรักแบบแห้งแล้งนะครับไม่ค่อยหวานนะครับไม่ค่อยหวานแล้วก็เหมือนกับต่างคนต่างเหมือนอยู่บ้านเดียวกันแต่ไม่ค่อยมีปฏิสัมพันธ์กันแปลอย่างนั้นดีกว่านะครับไปดูไพ่ใบที่สิบตำแหน่งการงานนะครับตำแหน่งการงานเปิดได้ดาวจันทร์ดาวศุกร์ครับตำแหน่งการงานเปิดได้ดาวจันทร์ดาวศุกร์ดาวจันทร์ดาวศุกร์เป็นเลขการค้าเป็นเลขการเงินเป็นเลขการงานครับคนวันพุธถ้าทำการค้าทำอาชีพส่วนตัวทำอาชีพบริการ ดีครับถ้าทำอาชีพประจำออกแนวราบรื่นครับ
ค่ะ
สอง หกยังหมายถึงจับอะไรเป็นเงินเป็นทองด้วยนะครับถือว่าดีนะครับการงาน
ค่ะ
ไปดูไพ่ใบที่สิบเอ็ดตำแหน่งโชคลาภครับโชคลาภของคนวันพุธเปิดได้ดาวอาทิตย์ดาวพุธนะครับอาทิตย์กับพุธหนึ่ง สี่เป็นดาวคู่มิตร ดาวคู่มิตรตกตำแหน่งโชคลาภโชคลาภดีครับเล่นโชคเสี่ยงเสี่ยงโชคซื้อลาภได้ครับตลอดสัปดาห์หนึ่งสี่ยังหมายถึงเป็นคนวาจาสิทธิ์คนวันพุธสัปดาห์นี้พูดหรือตั้งใจสิ่งใดจะสำเร็จตามเป้าหมายครับคุณเป็นคนวาจาสิทธิ์คุณก็ต้องเป็นคนรักษาคำพูดด้วยนะครับ เอาละไปดูดวงคนวันราหูนะครับผมตัวราหูเนี่ยจะดีหรือไม่ดีให้ดูที่ดาวพุธครับเมื่อดาวพุธสลัดออกไปจากตำแหน่งราศีกันส่งผลต่อคนราหูเหมือนยกภูเขาออกจากอกปัญหาเมฆหมอกต่างๆจะเบาบางลงครับนะครับไปดูไพ่ใบที่หนึ่งตำแหน่งตนุนะครับคนวันราหูนะครับเปิดได้ดาวพุธดาวเสาร์ครับถึงแม้ดาวพุธจะขยับเข้าสู่ตำแหน่งราศีตุลแล้วนะครับแต่คนวันเขาเรียกว่ายังมีกลิ่นอายของพระพุธอยู่เพราะฉะนั้นคนราหูนะครับ หลายสิ่งหลายอย่างนะครับคุณยังต้องรอคอยนะครับคนวันราหูนะครับไม่ได้ไปสมัครงานก็ยังต้องรอการตอบรับ ไปกู้เงินก็รอการตอบรับไปติดต่อลูกค้าก็รอการตอบรับนะครับเลขสี่เลขเจ็ดยังเป็นหมายถึงการรอคอยหมายถึงความยืดเยื้อความไม่สำเร็จนะครับคนวันราหูนะครับ ไปดูไพ่ใบที่สองตำแหน่งกระดุมพระการเงินครับการเงินเปิดได้ดาวอาทิตย์ดาวพุธนะครับการเงินแบบนี้ดีไหมดีครับ ดาวอาทิตย์ดาวพุธใครมีหนี้มีสินเขาเรียกว่าดาวนี้เป็นดาวปลดหนี้มีเงินใช้นะครับเราอาจจะไม่ได้ปลดหนี้จริงๆแต่ดีขึ้นครับจะมีการเงินใหม่ๆเข้ามาจะได้เงินน้ำใหม่ๆเข้ามาจับอะไรเป็นเงินเป็นทองคนวันราหูครับตัวคุณจะต้องมีสัจจะเรื่องการเงินและใครกับคนอื่นก็ต้องมีสัจจะเรื่องการเงินกับคุณด้วยคนราหูเกลียดมากที่สุดคือคนไม่มีสัจจะโดยเฉพาะนัดหมายการเงินวันไหนต้องได้วันนั้นนะครับไม่ว่าจะนัดหมายให้กันคืนกันอะไรก็แล้วแต่นะครับเพราะฉะนั้นคนราหูนะครับจงจำไว้เป็นบทเรียนว่าเอ็นดูเขาเราลำบาก ไปดูไพ่ใบที่เจ็ดนะครับตำแหน่งความรักนะครับไพ่ใบที่เจ็ดนะครับเปิดได้ดาวศุกร์ดาวเสาร์นะครับ ดาวศุกร์ดาวเสาร์เป็นความรักแบบไหนถ้าเป็นคนโสดนะครับเป็นความรักที่ช่วงนี้เศร้าอ่ะมันมองเศร้าอ่ะนะครับมันมีความทุกข์เรื่องความรักกันนะครับถ้าคนมีคู่แล้วก็อาจจะมีเรื่องกระทบกระทั่งทะเลาะเบาะแว้งกันเรื่องความรักได้นะครับ ไปดูไพ่ใบที่สิบตำแหน่งการงานนะครับตำแหน่งการงานเปิดได้ดาวอาทิตย์ดาวอังคารดาวราหูนะครับการงานลักษณะนี้เขาบอกคนราหูจะมีงานใหญ่นะ คนราหูจะมีงานใหญ่จะมีงานใหญ่เข้ามาแต่รับไม่ไหวเช่นมีออเดอร์มาแต่ไม่มีทุนเช่นมีงานเข้ามาแต่ต้องใช้คนเยอะเอาอย่างนี้คนราหูผมจะบอกให้นะเมื่อมีอะไรใหญ่ๆอะไรดีๆเข้ามาในชีวิตคุณนะครับคุณอย่าปฏิเสธว่าคุณทำไม่ได้ให้คุณรับไว้นะครับและรับไว้เฉพาะที่คุณทำได้อะไรทำไม่ได้คุณหาทางแก้ไขนะครับจะมีเรื่องการงานจะมีอะไรดีๆเรื่องการงานเข้ามาในชีวิตกับคนราหูจะมีความสุขเข้ามาในชีวิตเรื่องการงานครับ ไปดูไพ่ใบที่สิบเอ็ดนะครับตำแหน่งโชคลาภครับโชคลาภเปิดได้ดาวพุธดาวมฤตยูเลขสี่เลขศูนย์ครับโชคลาภแบบนี้เป็นโชคลาภที่น้อยครับเล่นเบอร์รายวันเล่นได้แต่ไม่มากนะครับเลขสี่เลขศูนย์ สี่หมายถึงปากศูนย์หมายถึงเงียบทุกสิ่งทุกอย่างเงียบไว้ดีที่สุดครับคนราหูไม่อวดไม่พูดไม่โชว์ไม่ยุ่งเรื่องคนนะครับโอเคนะครับ มาพฤหัสรับคำพยากรณ์ครับ
ค่ะ
โอเคนะครับสับไพ่สิบเก้าครั้งครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าตนุกดุมพะสหัชชะพันธุปุตตะอริปัตตนิมรณะสุภกัมมะลาภะวินาศนะครับ นะโอเคนะครับเราไปดูคนเกิดวันพฤหัสนะครับ
ค่ะคุณพฤหัสค่ะ
ไพ่ใบที่หนึ่งตำแหน่งตนุนะครับตนุคือตัวเรา
เจ็ดร้อยหกสิบสี่ท่านค่ะ
ดาวอังคารกับดาวเกตนะครับเลขสามเก้าเป็นเลขความเครียดความกดดันความไม่แน่นอนคนพฤหัสช่วงนี้นะครับเขามีความเครียดหลายอย่างและเขาบอกใครไม่ได้ด้วยนะครับสิ่งที่คนพฤหัสพูดหรือแสดงออกมานั้นมันเป็นเพียงครึ่งเดียวอีกครึ่งหนึ่งเขาไม่พูดออกมานะครับเพราะฉะนั้นใครมีญาติพี่น้องมีลูกมีหลานมีสามีภรรยาเป็นคนพฤหัสนะครับพยายามสื่อสารคุยกับเขาบ้างให้กำลังใจเขาบ้างนะครับนะเลขสามเก้าคือเลขความเครียดนอนก็นอนไม่ค่อยหลับกับคนพฤหัสช่วงนี้นะครับบางครั้งก็ปวดหัวแบบไม่ทราบสาเหตุนะครับ ไปดูไพ่ใบที่สองตำแหน่งการเงินครับตำแหน่งการเงินเปิดได้ดาวราหูดาวมฤตยูนะครับแปดสิบเป็นเลขเป็นเลขหนี้สินเป็นเลขปัญหาเรื่องการเงินครับการเงินของคนพฤหัสสัปดาห์นี้มีปัญหาแน่นอนครับไม่ว่าปัญหาเรื่องรายได้ที่มันไม่มาตามนัดมันลดลงมันไม่แน่นอนไม่ว่าปัญหาเรื่องรายจ่ายที่มันถาโถมเข้ามาหาเงินเท่าไหร่ก็ไม่พอกับรายจ่าย นี่คือปัญหาของคนพฤหัสในสัปดาห์นี้ครับไปดูตำแหน่งความรักครับตำแหน่งความรักของคนพฤหัสนะครับเปิดได้ดาวอาทิตย์ดาวพฤหัสดาวเกตนะครับ คู่รักของคุณนะครับใครมีคู่รักเป็นคนพฤหัสนะครับผมอยากให้คุณนะคุยกับเขาให้กำลังใจเขานะครับให้คำแนะนำให้กำลังใจเอาน้ำเย็นเข้าลูบชโลมใจคนพฤหัสตอนนี้เขาเหนื่อยและเขาก็ท้อมากครับบางครั้งความรักเนี่ยมันทำให้เขามีแรงสู้ขึ้นมาได้นะครับไปดูไพ่ใบที่สิบตำแหน่งการงานนะครับตำแหน่งการงานเปิดได้ดาวอังคารดาวเสาร์ เมื่อกี้บอกเครียดสามเจ็ดแปลว่าอะไรครับสามเจ็ดแปลว่าฝ่าฟันตะเกียกตะกายต่อสู้ดิ้นรนปากกัดตีนถีบคนวันเสาร์คนพฤหัสนะครับตอนนี้ทุกอย่างที่เป็นเงินเขาทำหมดบางครั้งงานที่เขาไม่อยากทำเขาก็ทำบางครั้งเขายอมเหนื่อยโดยไม่ให้คนในบ้านต้องอดโดยเขายอมเหนื่อยยอมลำบากคนเดียวโดยไม่ให้คนในบ้านต้องเดือดร้อนการงานของคนมาเนี่ยหนักจริงครับระวังนะครับจะไม่สบายเพราะการทำงานด้วยนะครับไปดูไพ่ใบที่สิบเอ็ดตำแหน่งลาภะโชคลาภครับตำแหน่งโชคลาภเปิดได้ดาวอาทิตย์อังคารพฤหัสช่วงนี้ซื้อหวยก็ไม่ค่อยจะถูกเสี่ยงโชคเสี่ยงเบอร์รายวันก็ไม่ค่อยจะดีหนึ่งสามห้านะครับทำคุณกับคนก็ไม่ขึ้นคนที่เคยดีกันตอนนี้ก็หายหน้าหายตาลับหลังก็ว่าเราไม่ดีนี่คือดวงคนพฤหัสสัปดาห์นี้ครับ ไปดูคนวันศุกร์ครับ
จัดวันนี้ก็ได้ค่ะ
ตนุกดุมพะสหัชชะพันธุปุตตะอลิปัตตนิมรณะสุภกรรมลาภวินาศคนวันศุกร์ครับคนวันศุกร์ครับดาวพุธเข้าทับคุณครั้งนี้นะครับดาวพุธมาจากตำแหน่งวินาศนะครับระวังจะเสียเงินแบบไม่คาดคิดนะครับดาวดาวพุธสะบัดด้วยนะครับ
<laughs> เอาไงดี ค่ะ
ไปดูไพ่ใบที่หนึ่งนะครับตำแหน่งตนุนะครับเปิดได้ดาวอาทิตย์ดาวจันทร์ดาวพุธนะครับเอาละนะครับคนวันศุกร์นะครับถ้าคุณรอคอยเรื่องการเงินหรือคุณนัดหมายจะจ่ายเรื่องการเงินหรือคุณจะเดินทางไปค้าไปขายไปทำกิจกรรมอะไรเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะครับดีเลขหนึ่งนะครับคือคนผิวดำแดงเลขสองคือคนคือเพศหญิงเพศหญิงผิวดำแดงเพศหญิงผิวขาวแดงจะนำโชคลาภมาให้คุณนะครับคุณจำไว้นะเพศหญิงผิวดำแดงเพศหญิงผิวขาวแดงจะนำโชคลาภมาให้คุณอาจจะเป็นลูกสาวคุณก็ได้อย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ค่ะ
ดาวพุธหมายถึงการหมุนเวียนราบรื่นไม่ติดขัดครับคนวันศุกร์นะครับไปดูไพ่ที่สองตำแหน่งการเงินครับตำแหน่งการเงินเปิดได้ดาวอาทิตย์ดาวอังคารดาวเกตคนวันศุกร์ระวังจะเสียเงินแบบไม่คาดคิดในสัปดาห์นี้นะครับและมีความเครียดเรื่องการเงินด้วยกลับมาหนึ่ง สอง สี่ครับ คนวันศุกร์คุณจำผมไว้เลยนะคุณจำผมไว้เลยนะอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องการเงินนะได้น้อยดีกว่าเสียขายของขายแต่พอประมาณหมดค่อยไปเอาใหม่ลงทุนอะไรก็ตามลงทุนแต่พอประมาณน้อยก็ไม่เป็นไรถ้าคุณไม่เชื่อผมคุณจะเสียทรัพย์เสียเงินแบบไม่คาดคิด
ค่ะ ไปคิดก่อน
ไปดูไพ่ใบที่เจ็ดนะครับตำแหน่งปัตตานีความรักนะครับความรักของคนวันศุกร์เปิดได้อาทิตย์พฤหัสเกตแปลกมากผมได้ไพ่ใบนี้นะครับถ้าเป็นคนโสดนะครับจะได้พบผู้หญิงที่มีอายุมากกว่าจะได้พบผู้ชายที่มีอายุมากกว่านะครับถ้าเป็นคนมีคู่แล้วนะครับตอนนี้นะครับเขาเรียกว่าคนรักของคุณนะครับเขาช่วยเหลือคุณดวงก็ค้ำดวงคุณอยู่นะครับดวงก็ค้ำดวงคุณอยู่นะครับตอนนี้บางคนนะครับแสดงออกนะครับบางคนไม่ได้แสดงออกแต่เขาห่วงใยคุณและดวงค้ำดวงคุณอยู่นะครับไปดูไพ่ใบที่สิบตำแหน่งการงานครับตำแหน่งการงานเปิดได้ดาวเกตเลขเก้านะครับกับดาวมฤตยูเลขศูนย์นะครับการงานของคนวันศุกร์ตอนนี้ผันผวนมากครับลูกค้าบางคนยกเลิกลูกค้าบางคนคือตอนนี้มีปัญหาเยอะเลยนะครับมีความไม่แน่นอนสูงคนวันศุกร์ตอนนี้นะครับเครียดเรื่องการงานด้วยนะครับวางแผนไม่ถูกเลยว่าจะซื้อทุเรียนมากี่ลูกหรือตอนนี้วางแผนไม่ถูกเลยเครียดมากบางวันเอามาน้อยก็ขายหมดเร็วบางวันเอามามากเหลือเยอะแยะมากมายเครียดเรื่องการงานด้วยตอนนี้ขายของขาดทุนเติมทุนทุกวันครับ
ค่ะ
ไปดูไพ่ใบที่สิบเอ็ดตำแหน่งลาภะนะครับโชคลาภนะครับโชคลาภเปิดได้เสาราหูนะครับคนวันศุกร์ถ้าเสี่ยงดวงรายวันจะมีโชคลาภกับเสาราหูเป็นคู่มิตรกันแต่อย่ามัวเมานะครับ คนวันเสาร์รับคำทำนายครับคนวันเสาร์ครับพระพุธย้ายครั้งนี้ไม่ดีกับคุณแต่เลขเก้าย้ายครั้งนี้ดีกับคุณครับในเรื่องโชคลาภนั่นแหละสับไพ่สิบครั้งครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบคนวันเสาร์รับคำพยากรณ์ครับตนุกดุมภะสหัชชะพันธุปุตตะอลิปัตตนิมรณะสุภกรรมะลาภะวีนาศครับไปดูดวงชะตาของคนวันเสาร์ครับไพ่ใบที่หนึ่งตำแหน่งตนุครับตนุคือตัวเราครับเปิดได้ไพ่ใบไหนทายไพ่ใบนั้นเลยครับ ไพ่ใบที่หนึ่งตำแหน่งตนุนะครับเปิดได้ดาวอังคารดาวพุธครับ นะครับเลขสามเลขสี่ครับเลขสามเลขสี่เป็นดาวคู่ศัตรูครับระวังศัตรูไม่ว่าศัตรูที่ทำงานเพื่อนร่วมงานศัตรูที่ร้านค้าศัตรูคู่แข่งหรือญาติพี่น้องหรือคนใกล้ตัวนี่คือศัตรูครับและบอกได้เลยว่าน่ากลัวมากศัตรูที่น่ากลัวคือศัตรูที่เป็นมิตรคุณนั่นแหละที่น่ากลัวศัตรูที่เป็นศัตรูไม่น่ากลัวครับระวังมีเรื่องบาดหมางขัดแย้งนะครับกับคนที่คุณไว้ใจกับคนที่อยู่ใกล้ตัวคุณด้วยครับ ไปดูไพ่ใบที่สองตำแหน่งการเงินนะครับตำแหน่งการเงินเปิดได้ดาวจันทร์ดาวพุธครับเลขสองเลขสี่เป็นเลขสุภเคราะห์ครับการเงินของคนวันเสาร์สัปดาห์นี้เป็นการเงินแบบธาตุน้ำไม่ร้อนเลยครับวันนี้นะครับการเงินไม่ร้อนเลยและจะมีข่าวดีเรื่องการเงินแบบเหนือความคาดหมายคนที่คุณเคยช่วยเหลือเขาเขาจะกลับมาตอบแทนคุณลูกค้าที่หายไปจะกลับมาซื้อของของคุณคนที่เคยช่วยเหลือคุณจุนเจือคุณวันนี้คุณจะได้พบเจอคนดีๆคุณจะได้พบเจอคนดีๆเรื่องการเงินครับโอ้ดีมากนะครับไพ่ใบนี้นะครับสองสี่นะครับ การเงินหมุนเวียนได้ไม่ติดขัดเลยครับคนวันเสาร์สัปดาห์นี้นะครับไปดูไพ่ใบที่เจ็ดตำแหน่งความรักนะครับความรักเปิดได้ดาวอังคารดาวศุกร์ความรักแบบอังคารศุกร์เป็นความรักที่ดีมากเป็นโภคทรัพย์ครับเขาบอกว่าผัวเมียดวงค้ำกันผัวเมียทำอะไรร่วมกันเรื่องการเงินจะดีมากนะครับ บางคนถ้าเป็นเพศหญิงผัวจะให้เงินด้วยครับดีมากครับไปดูไพ่ใบที่สิบตำแหน่งกรรมะการงานนะครับตำแหน่งกรรมะการงานเปิดได้ดาวอาทิตย์ดาวพฤหัสอาทิตย์เป็นมิตรกับครูนะครับแสดงว่าคนวันเสาร์นะครับการงานดีครับจะมีข่าวดีเรื่องการงานถ้าไปสมัครงานเนี่ยโอกาสจะได้งานทำผู้ใหญ่ให้โอกาสเรื่องการงานลูกค้ารายใหญ่มาซื้อของลูกค้าเก่ากลับมามีคนสั่งออเดอร์มีคนจ้างเย็บเสื้อเย็บกางเกงมีคนสั่งก่อสร้างสั่งทาสีดีมากครับไปดูไพ่ใบที่สิบเอ็ดตำแหน่งลาภะโชคลาภครับโชคลาภเปิดได้ดาวจันทร์ดาวราหูนะครับดาวจันทร์ราหูเป็นโชคลาภไหมเป็นโชคลาภครับคนวันเสาร์มีโชคมีลาภนะครับเสี่ยงโชคซื้อลาภได้เกือบทุกวันเลยครับโดยเฉพาะคนวันเสาร์ที่ กระท่อนกระแท่นเรื่องการเงินจะกลับมามีโชคลาภครับโอ้โหดีมากนะครับไพ่ใบนี้นะครับ สวัสดีครับทุกสิ่งทุกประการก็ขอให้ทุกท่านประสบแต่ความมั่งมีสีสุขอายุวันนะสุขภลังด้วยเถิดสาธุครับ
ค่ะสาธุ